ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนปั้มยอดคอมเมนต์ใน Facebook กันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์ให้กับโพสต์นะคะ ได้มี engagement กันมากขึ้นก็สามารถนำวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นทุกยอดที่เราทำรายการก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรากันนั่นเอง และในขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้มาเพื่อสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนฟรีกันได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็ให้มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆลงช่องสี่เหลี่ยมกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ หรือสำหรับใครต้องการลงทะเบียนผ่าน Google Gmail ก็สามารถคลิกไปที่ด้านบนกันตรงนี้เพื่อลงทะเบียนฟรีกันไปได้เลย และเนื่องจากเราสมัครใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ และในส่วนบริการก็จะมีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกกันเลยนะคะ ก็จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกัน อย่างในส่วนคอมเมนต์นะคะ ก็จะมีการกำหนดเองแล้วก็ข้อความอัตโนมัติ เดี๋ยววันนี้จะเลือกอันแรกนะคะ เป็นการกำหนดข้อความเองนะคะ และในส่วนคำอธิบายเมื่อเราเลือกบริการอันนั้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นคำอธิบายของบริการที่เราเลือกไปนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะเราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โพสต์ที่ต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์กันแล้วนะคะ แล้วก็กด copy ลิงก์ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาใส่ในช่องหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ในส่วนจำนวนเราก็ไม่ต้องกรอกอะไรไปนะคะ เพราะว่าเราก็จะกรอกคอมเมนต์ไปขั้นต่ำห้าบรรทัดกันเท่านั้นเอง แล้วก็จะลองกรอกให้ดูสักห้ามาคอมเมนต์นะคะ ค่ะเมื่อเรากรอกคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นคำนวณมาอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาที่เขาเฉลี่ยมาให้เรานะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่หกบาทกว่าๆเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็คลิกไปที่ส่งหรือสั่งซื้อได้เลย และเมื่อเรากดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วนะคะส่วนหมายเลขตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกไปที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสองช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ หรือจะเป็นการเติมเงินถูก True Money Wallet นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ต้องการลงไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่น ได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย แล้วก็คลิกมาแนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์เลยนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาหารายได้เพิ่มเติมได้จากช่องทางนี้กันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ ต้องการแจ้งหรือติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็สามารถคลิกไปที่เมนูตัวช่วยเหลือกันได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะเจอหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป และสำหรับใครต้องการจะกรอกข้อความจะแนบรูปภาพ ก็สามารถกรอกข้อความตรงกล่องข้อความสี่เหลี่ยมกันตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของรูปภาพเราก็แนบไปที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราไปด้วยนะคะ ก็ให้มาใส่ตรง ช่อง Order ไอ ดี กันตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยากก็สามารถคลิกไปที่ ไลน์ แอดด้านข้างตรงนี้ หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์เลยก็ได้นะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง แต่ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ขอพาทุกคนกลับไปที่หน้า Facebook กันเลยนะคะ จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดคอมเมนต์กันเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะคอมเมนต์นะคะก็ได้ขึ้นมาครบจำนวนที่เราได้กรอกลงไปกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้เวลารวดเร็วทันใจกันมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะและถ้าวันนี้เราพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ